ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการนำค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหลักต่างๆไปใช้นะครับ ตรงกับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ เริ่มกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งครับ จงแสดงวิธีหาผลลัพธ์โดยใช้การประมาณนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ ห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับบวกกับ แปดแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ข้อนี้ครู ก็ จะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับ ส่วนเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นจำนวนเต็มแสนเดี๋ยวตอนท้ายนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ สำหรับเครื่องหมายนี้นะครับเป็นเครื่องหมายประมาณค่านะครับใช้แทนคำว่ามีค่าประมาณนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ เมื่อจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนนะครับก็ต้องพิจารณาจากตัวเลขในหลัก หมื่นใช่ไหมครับ ตัวเลขในหลักหมื่นเป็น หมื่น เพราะฉะนั้นก็ ปัดทิ้งได้เลยถูกไหมครับ ค่าประมาณที่ได้ก็จะเป็น ห้าล้านเจ็ดแสนนะครับ อีกจำนวนหนึ่งนะครับ แปดแสน สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับมีค่าประมาณ อันนี้ครูก็ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ดูหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเป็นเลขสามเพราะฉะนั้น ยังไม่ถึงครึ่งของหนึ่งแสนก็ปัดทิ้งถูกไหมครับ อ่าก็จะได้ค่าประมาณเป็น แปดแสน นะครับ แล้ว เราก็นำค่าประมาณที่ได้นะครับมาบวกกันนะฮะ ขออนุญาตเยื้องมาด้านข้างนะครับเพราะว่าที่อาจจะไม่พอนะครับ ห้าล้านเจ็ดแสน บวกด้วย แปดแสน นะครับ เท่ากับนะครับ ถ้านักเรียนบางคนคิดในใจไม่ได้ก็ไปตั้งบวกด้านนอกนะครับ อันนี้ก็ได้ ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์นะครับ หลักพันก็ศูนย์หลักหมื่นก็ศูนย์นะครับหลักแสนก็ ห้า ทดหนึ่งก็เป็นหลักล้านก็จะเป็นหกนะครับ งั้นคำตอบที่ได้นะครับค่าประมาณที่ได้ก็จะเป็นหกล้านห้าแสนนะครับ ซึ่งตอนตอบนักเรียนสามารถตอบได้ ตามนี้นะครับ นักเรียนก็เอาโจทย์ที่เขากำหนดให้นะครับดึงลงมาก่อนนะครับ ห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน สามร้อยสี่สิบห้า นะครับบวกกับ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน สี่ร้อยเก้าสิบ อ่าตรงนี้ไม่พอนะครับต่อด้านล่างนะครับมีค่าประมาณประมาณก็ตรงที่เราหาได้นะครับ ก็จะเป็นหกล้านห้าแสนนะครับ อ่าทีนี้มาดูถ้านักเรียนสงสัยว่าครูครับ ผมทำเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านได้ไหมครับนะครับ ได้ครับไม่ผิดเลยนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับ ความสะดวกในการคำนวณนะครับ หรือว่าการนำไปใช้นั่นเองนะครับว่าเราต้องการความละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับนักเรียนสามารถประมาณได้เลยสมมติ ถ้านักเรียนประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านใช่ไหมครับ อย่างจำนวนแรกนะครับก็จะได้เท่าไหร่ฮะห้าล้านเจ็ดแสนกว่าๆก็จะเป็น หกล้านนั่นเองถูกไหมฮะ บวกกับอ่าอันนี้ก็เต็มล้านได้เลยนะครับ แปดแสน สามหมื่นห้าพัน กว่าๆเนี่ยนะครับนักเรียนก็ประมาณเป็นเต็มล้านก็ได้หนึ่งล้านนะครับ งั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็หกล้านบวกกับหนึ่งล้านก็เป็นเจ็ดล้านถูกไหมครับ อ่านี่ก็คือคำตอบถ้านักเรียนประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านก็จะได้คำตอบประมาณเจ็ดล้านถูกไหมครับ อ่าซึ่งถ้านักเรียนดูจะสังเกตว่า อันนี้ค่าประมาณเป็น เจ็ดล้านนะครับ อันนี้ค่าประมาณเป็น หกล้านห้าแสนนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณห้าแสนนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องพี่ผิดแปลกขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกประมาณเป็นจำนวน เต็มในหลักใดนะครับได้หมดนะครับถ้านักเรียนทำไปแล้วก็ไม่ไม่ต้องลบไม่ต้องแก้นะครับ เอาตามที่นักเรียนทำได้นะครับ ต่อข้อที่สองเลยนะครับ ข้อที่สองครับ เจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ลบด้วย หกล้าน สี่แสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบ นะครับ อ่ะ ข้อนี้จำนวนแรก เจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน หกร้อยสามสิบแปด อ่ามีค่าประมาณ อันนี้ครูก็ประมาณเป็นเต็มแสนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูจากหลักหมื่นครับ หลักหมื่นนะฮะเป็นเลขสี่เพราะฉะนั้นก็ต้อง ปัดทิ้งถูกไหมครับเพราะยังไม่ถึงครึ่งไม่ถึงห้านะฮะ อันค่าประมาณที่ได้ก็จะเป็น เจ็ดล้าน เก้าแสนนะครับ อ่า ต่อนะฮะจำนวนที่สองนะครับ หกล้าน สี่แสนสองหมื่นห้าพัน สามร้อยสิบนะครับมีค่าประมาณ อันนี้ครูก็ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเช่นเดียวกันนะครับ หลักหมื่นเป็นเลขสองเพราะฉะนั้นก็ต้อง ปัดทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ค่าประมาณอยู่ที่ หกล้าน สี่แสนนะครับ อ่าแต่แล้วนักเรียนก็นำค่าประมาณที่ได้สองจำนวนนี้มาลบกันนะครับ อ่า เจ็ดล้าน เก้าแสน ลบด้วย หกล้านสี่แสน นะครับ ถ้าไม่พอก็ต่อด้านล่างได้นะครับแต่ว่าครูขออนุญาตต่อมาด้านข้างนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าการลบนักเรียนบางคนที่ยังไม่คล่องก็ อาจจะตั้งลบได้นะครับซึ่งครูอาจจะตั้งลบตรงนี้ให้ดูนะฮะ ถูกไหมครับ หลักหน่วยก็ศูนย์หลักสิบก็ศูนย์หลักร้อยศูนย์ถูกไหมครับ หลักพันศูนย์ครับ อ่าอันนี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ขอโทษทีนะฮะ หลักหมื่นก็ศูนย์นะครับ อ่าหลักแสนก็ห้าครับ ต่อไปหลักล้านก็หนึ่งถูกไหมฮะ อันก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณได้เท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนนะครับ มีคำถามอีกเช่นเดียวกันครูผมประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านได้ไหมได้ครับไม่ผิดนะครับถ้าเต็มล้านนี่ก็ยิ่งจบเร็วครับ อย่างเช่นถ้านักเรียนประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านนะครับ จำนวนแรกตรงนี้ต้องเรียนก็จะได้แปดล้านถูกไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะได้หกล้านถูกไหมฮะ แปดล้านกับเจ็ดขออภัยครับแปดล้านลบด้วยหกล้านแน่นอนครับสองล้านถูกไหมฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ นักเรียนว่าต้องการความละเอียดแค่ไหนนะครับ ตอบนะครับ เจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย สามสิบแปดลบด้วย หกล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพัน สาม สามร้อยสิบนะครับก็ มีค่าประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนครับ อ่าจบครับข้อที่สองนะฮะ ดูต่อข้อที่สามเลยนะครับ ข้อที่สามเป็นเรื่องการคูณนะครับ อ่าก็เริ่มนะครับ เก้าร้อยหกสิบห้า คูณด้วย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นักเรียนก็ประมาณค่าของทั้งสองจำนวนนี้ก่อนนะครับ เก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครูก็เลือกประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันนะครับ เป็นจำนวนเต็มพันนักเรียนก็ต้อง อ่าดูจากเลขโดดในหลักร้อยถูกไหมครับ เป็นเลขเก้าเพราะฉะนั้นก็ปัดขึ้นให้ครบ หนึ่งพัน ได้นะครับ อันก็จะมีค่าประมาณอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ จำนวนต่อไปนะครับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็มีค่าประมาณ ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเช่นเดียวกันครับ นักเรียนก็ ดูหลักร้อยนะครับ แค่หนึ่งร้อยกว่าๆก็ปัดทิ้งได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สามพัน นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็นำค่าประมาณที่ได้มาคูณกันครับ ก็ หนึ่งพัน นะครับ คูณด้วย สามพัน นะครับ อ่าซึ่งคิดว่าตรงนี้น่าจะคิดในใจได้นะครับหนึ่งคูณสามเป็นสามนะครับ ศูนย์ก็อีกหกตัวนะครับ ก็คือสามล้านนั่นเองนะครับก็สรุปคำตอบได้แล้ว อ่า เก้าร้อยขออภัยครับสักครู่นะฮะ อ่าเก้าร้อยหกสิบห้า คูณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับก็มีค่าประมาณนะครับสามล้านนะครับ จบนะครับต่อไปข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่ครับเป็นเรื่องการหารนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า นะครับ ข้อนี้นะครับ ครูเริ่มจากประมาณจำนวน แรกนะครับก็คือจำนวน หกหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยสามสิบห้า ประมาณเป็นตัวเลขกลมๆเลยครับเพื่อความสะดวกนะครับประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นครูก็ต้องดูหลักพันนะครับ เมื่อเป็นหลักพันเป็นเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดพัน ก็ให้นักเรียนปัดขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ดหมื่น นะครับ ส่วนตัวหาร ยี่สิบห้า นะครับ ครูใช้ตัวเดิมนะครับไม่ประมาณค่านะครับ ยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะ เดี๋ยว มีเหตุผลว่าทำไมไม่ใช้ การประมาณค่าสำหรับตัวหารเพราะว่า ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ สามารถหารจำนวนที่ ลงท้ายศูนย์เยอะๆหลายๆตัวนี้ได้ลงตัวครับมันสะดวกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องปัดนะครับ อ่า แล้วก็หารเลยนะฮะ ก็จะได้ เจ็ดหมื่น นะครับ หารด้วย ยี่สิบห้า ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าคิดในใจไม่ได้นักเรียนก็ตั้งหารนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งหารตรงนี้เลยนะครับ ไปพร้อมๆกันเลย เจ็ดหมื่น นะครับ ขยับลงมานิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ มาตรงนี้แล้วกันนะครับ เจ็ดหมื่นหารด้วยยี่สิบห้านะครับ ก็ อันนี้หารเจ็ดไม่ได้ก็เลื่อนมาเป็นเจ็ดสิบนะครับ รับสองนะครับห้าสิบนะครับ ลบกันเหลือศูนย์เหลือสองนะครับก็ดึงศูนย์ลงมายี่สิบห้าไปหารสองร้อยก็รับ เท่าไหร่ครับแปดนะครับ ถูกไหมฮะ ที่เหลือก็ศูนย์อีกสองหลักนักเรียนก็ต้องรับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นผลหารที่ได้ก็เท่ากับ สองพันแปดร้อย นะครับ ขออนุญาตลบตรงนี้แล้วฮะ มีข้อสงสัยอีกนักเรียนบางคน ครูครับผมประมาณเป็น เต็มสิบได้ไหมตัวนี้นะครับ ถามว่าได้ครับแต่ถ้านักเรียนเอามาหารกันเนี่ยมันอาจจะ หารไม่ลงตัวนั่นเองครับแต่ถ้าต้องประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบก็จะได้ สามสิบถูกไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าสามสิบหาร เจ็ดหมื่น เนี่ยไม่ลงตัวครับ รู้ได้อย่างไรนะครับนักเรียนดูนะฮะ ว่าทำไม เจ็ดหมื่น หารด้วยสามสิบถึงไม่ลงตัวนะครับ อ่ะ เจ็ดหมื่น อ่ะลองตั้งหารเลยก็ได้นะครับ หารด้วยสามสิบนะครับทำไมไม่ลงตัว นะครับ สามไปรับสองครับสามหารเจ็ดรับสอง สาม สอง หกลบกันเหลือหนึ่งเหลือศูนย์ถูกไหมฮะอันนี้ดึงศูนย์ลงมานะครับ สาม สาม นะครับเก้านะครับ ลบกันเหลือหนึ่งนะครับดึงศูนย์ลงมามันก็จะเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสาม สาม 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 สามแล้วก็จะมีจุดทศนิยมนะครับเป็นการหารไม่ลงตัวแต่เทคนิคอีกอย่างที่ครูจะบอกก็คือนะครับ อ่าเดี๋ยวลบตรงนี้นิดนึงครับเคลียร์หน้ากระดานก่อน การที่จะทราบได้ว่าหาสามหารลงตัวหรือไม่นะครับให้นักเรียนสังเกตเลขโดดครับ อ่าอย่างเช่นนะครับ เจ็ดหมื่น นี่แหละจำนวนนี้เลยนะครับ หารด้วยสามสิบเนี่ยอ่าครูตัดทอนด้วยแม่สิบไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสาม ไม่สามารถไปหาร เจ็ดพัน ได้ตอนนี้เหลือ เจ็ดพัน นะครับ สาเหตุเพราะว่าข้อสังเกตครับ ให้นักเรียนนำเลขโดดนะครับบวกกันครับ ซึ่งเจ็ดบวกศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ เจ็ดใช่ไหมฮะ เจ็ดหารด้วยสาม ไม่ลงตัวครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดพัน ก็ต้องหารด้วยสามไม่ลงตัวเช่นเดียวกันครับ นะฮะอันนี้เป็นเทคนิคการมองง่ายๆลองไปฝึกดูนะครับ อ่ะต่อเรื่องการประมาณค่านะครับเมื่อกี้นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้แล้วนะครับ อาจจะเว้นบรรทัดลงมานิดนึงก็ได้นะครับ อ่า หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า หารด้วยยี่สิบห้ามีค่าประมาณ สองพันแปดร้อย ครับ อ่าขออนุญาตต่อข้อที่ห้าเลยนะครับ อ่าข้อที่ห้าเรื่องการคูณอันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการไม่ลงตัวอยู่แล้วครับยังไงก็ได้นะครับ อ่า หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสอง นะครับ อ่าเริ่มจากประมาณค่าจำนวนแรกเลยนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสอง อ่าข้อนี้จะประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ดีครับ อ่าประมาณสัก เต็มพันแล้วกันนะครับก็มองที่หลักร้อยนะครับ นั้นก็ปัดทิ้งได้ใช่ไหมฮะ ก็มีค่าประมาณเป็น หกหมื่นเจ็ดพัน ครับผม อ่าอีกจำนวนหนึ่งครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ดีบางคนอาจจะประมาณเป็นจำนวนเต็มพันก็ได้ถูกไหมครับถ้านักเรียนประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนักเรียนก็สังเกตหลักร้อยเป็นเลขห้า ถูกไหมครับนักเรียนก็ปัดขึ้นเป็น สองพัน ได้เลยถูกไหมครับ อ่า สองพัน ก็ไปคูณได้เลยกับ หกหมื่นเจ็ดพัน ก็จะทำให้เราคูณสะดวกมากขึ้นแต่ถ้านักเรียนต้องการค่า ผลลัพธ์ให้มันใกล้เคียงความเป็นจริงนะครับนักเรียนอาจจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยก็ได้นะครับ อ่าซึ่งข้อนี้ครู ก็จะเลือกประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อย นะครับ ถามว่าสองจำนวนนี้เลือกประมาณคนละหลักได้ไหมได้ครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ จากจำนวนแรกของครูประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันนะครับจำนวนที่สองประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดที่เราต้องการครับไม่ผิดไม่ถูกนะครับ อ่ะนี้กลับมาดูครับ หลักสิบเป็นเลขหกเพราะฉะนั้นก็ต้องปัดเลขห้าขึ้นถูกไหมครับเป็นหกร้อยอันค่าประมาณที่ได้ก็ต้องเป็น หนึ่งพัน หกร้อย ใช่ไหมครับ อ่างั้นหาผลลัพธ์ต่อเลยนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน คูณด้วย หนึ่งพันหกร้อย มีค่าประมาณ อ่ะ ขออนุญาตทดตรงนี้เลยแล้วครับ อ่าก็เอาเฉพาะหกสิบเจ็ดกับสิบหกมาแล้วกันนะครับศูนย์ค่อยไว้ที่หลังนะครับ หก เจ็ด สี่สิบสองทดสี่ หก หก สามสิบหกตัวทดอีกสี่ก็เป็น อ่าสี่สิบสองนะครับ ขออภัยครับ แหมเบอร์ คุณครูเบอร์แล้วครับ หก เจ็ด สี่สอง สองทดสี่นะครับหก หก สาม หกทดสี่เป็นสี่สิบครับ อ่า หนึ่งคูณเจ็ด เจ็ด หนึ่งคูณหก หกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองเป็นเจ็ดนะครับเป็น สิบนะครับ อ่าผลลัพธ์ที่ได้จึงเป็น อ่าหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สองแล้วก็ศูนย์อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์อีกห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่าใส่คอมมานะครับ อ่าผลลัพธ์ที่ได้ก็มีค่า อ่าเครื่องหมายตรงนี้อ่า ผิดอีกแล้ววันนี้ชักเบลอแล้วนะครับขออภัยด้วยนะฮะ เครื่องหมายตรงนี้เป็นเท่ากับนะครับ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดล้านสองแสนนะครับอ่าตอบได้แล้วนะครับ ตอบ อ่ะเปลี่ยนสีแล้วกันนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ อ่าหกหมื่น หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสอง คูณหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มีค่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดล้าน สองแสนครับ อ่าเลยข้อหกไปนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ อ่ามาข้อที่หกครับอันนี้เป็นการหารนะครับ เพราะฉะนั้นการหารเนี่ยนักเรียนต้อง ต้องสังเกตนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเราประมาณค่าแล้วเนี่ยต้องคำนึงด้วยว่ามันจะหารลงตัวหรือไม่นะครับ ซึ่งก่อนจะทำจริงๆเนี่ยนักเรียนอาจจะทดด้านนอกก่อนก็ได้นะครับ จำนวนแรกนะครับ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน นะครับอันนี้ครูประมาณค่า เป็นจำนวน เต็มแสนเลยนะครับ นะครับก็ดูที่หลักหมื่นครับหลักหมื่นเป็นเลขสามเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ เป็นไงฮะปัดทิ้งได้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือค่าประมาณเป็น สองล้าน หนึ่งแสนครับ อีกจำนวนหนึ่งครับ ตัวหารครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดครับ ครูประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูที่หลักสิบนะครับหลักสิบเลขสองนะครับยี่สิบเอ็ดก็ปัดทิ้งได้เลยนะครับ นั้นค่าประมาณก็จึงเป็น สามร้อยนั่นเองนะครับ หาคำตอบนะครับ สองล้านหนึ่งแสน หารด้วย สามร้อยเท่ากับอ่า นักเรียนคิดในใจไม่ได้ก็ทดนะครับ อ่า นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตทดตรงนี้เลยนะฮะง่ายๆนะครับตัดศูนย์ตัดศูนย์นะครับอันนี้ก็ตัดศูนย์สองตัวนะครับหรือหารด้วยหนึ่งร้อยทั้งคู่นั่นเอง นะครับ นะครับสามไปหารยี่สิบเอ็ดรับเจ็ดนะครับศูนย์ที่เหลืออีกสามหลักก็ใส่มานะครับก็เป็น เจ็ด ศูนย์หนึ่ง สามหลักครับ เจ็ดพัน นะครับ อันนี้เป็นคำตอบที่ได้นะครับก็สามารถตอบได้แล้วนะฮะ ตอนตอบก็เอาโจทย์ลงมาตอบด้วยนะครับ สองหมื่น ขออภัยครับ สองล้านนะครับ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน หารด้วยสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ มีค่าประมาณ เจ็ดพัน ครับ นะครับจบแล้วนะครับครับขอบคุณครับ